หุ้นกลุ่ม Defensive ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ เฮลท์แคร์ และสินค้าอุปโภคบริโภคในสหรัฐ ดูจะได้รับความสนใจจากนักลงทุนมากขึ้น และให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างโดดเด่น อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ตลาดเคลื่อนไหวไปในทิศทางนี้ ติดตามได้ในรายการเศรษฐกิจ Insight จันทร์นี้
กลุ่มทรู พร้อมอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่คนไทยและประเทศไทย ร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการเศรษฐกิจ Insight วิเคราะห์เกาะติดข่าวเศรษฐกิจและธุรกิจที่สำคัญทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง TNN ช่อง สิบหก เราพบกัน สาม เวลานะครับ แปดโมงเช้า บ่ายสองโมง และเที่ยงคืน วันนี้วันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมติดตามข่าวอยู่กับผมมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับ
และดิฉันแอนทวีรัตน์จิรดิลกนะคะคุณผู้ชมคะทุกๆวันจันทร์ค่ะเราจะมาฟังคำแนะนำในการจัดพอร์ตการลงทุนจากทางด้านของ แอล เอช Bank นะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูที่สหรัฐอเมริกากันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปลายเดือนนี้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยายนทั่วโลกจับจ้องอยู่กับการประชุมของเฟดค่ะว่าจะมีทิศทางนโยบายทางด้านการเงินมากน้อยแค่ไหนและเราก็ต้องไปดูในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีหุ้นกลุ่มไหนที่น่าสนใจกันบ้างว่ากันว่าหุ้นกลุ่ม Defensive หรือกลุ่มแนวรับได้รับความสนใจไม่น้อยเป็นยังไงเดี๋ยวไล่เรียงกันช่วงหน้าค่ะ
รอฟังคำแนะนำการลงทุนจาก แอล เอช Bank นะครับ เริ่มต้นข่าวแรกของสัปดาห์นี้กันก่อนครับ คุณทวีรัตน์และคุณผู้ชม ตอนนี้กระแสของรถยนต์ไฟฟ้ามาแรงอย่างต่อเนื่อง คาดการณ์กันแบบนี้นะครับว่า ในอีก สิบสี่ ปีข้างหน้า ปริมาณของรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกน่าจะเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ด เท่าด้วยกันนะครับ เรื่องนี้ทางสำนักวิจัยของญี่ปุ่นนะครับ เป็นบริษัทวิจัยตลาดฟูจิเคไซบอกว่ารถยนต์ขับเคลื่อนไฟฟ้าหรือว่า อี วี ทั่วโลกน่าจะมีมากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคัน ในอีก สิบสี่ ปีข้างหน้าหรือว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เพิ่มขึ้น สิบเอ็ด เท่าจากปีที่ผ่านมานะครับ คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะที่รถยนต์ไฮบริดที่ใช้น้ำมันเบนซินก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสามล้านหกแสนคัน รถยนต์แบบ ปลั๊กอินไฮบริดจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านคันในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ โดยยังคาดการณ์ถึงความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าว่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆ และสูงมากกว่ารถไฮบริดโดยเร็วที่สุดภายในปีหน้านี้ มองว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะกลายเป็นยานยนต์หลักในระยะยาว เนื่องจากตอนนี้ราคารถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ อี วี กำลังลดลงเรื่อยๆ ขณะที่โครงสร้างพื้นฐานสถานีให้บริการต่างๆ ก็จะพร้อมใช้งานมากขึ้น ตอนนี้อุตสาหกรรมทั่วโลกกำลังเผชิญกับจุดเปลี่ยนกลยุทธ์สำคัญเพื่อที่จะปรับตัวไปพร้อมกับกฎระเบียบต่างๆ เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในตลาดสำคัญ อย่างเช่นในยุโรปครับกำลังพิจารณาออกกฎหมายห้ามขายรถยนต์ใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในหรือ ไอ ซี อี รวมถึงรถยนต์ไฮบริดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นต้นไปครับ เช่นเดียวกับญี่ปุ่น จีน ตลาดหลักอื่นๆ ตอนนี้ก็จะใช้มาตรการที่คล้ายคลึงกัน ปักหมุดเหมือนกันนะครับ คือปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นอกจากนี้บริษัทวิจัยก็ยังคาดการณ์ว่ายอดขายรถยนต์ อี วี ก็จะได้รับแรงสนับสนุนจากตลาดยุโรปกับจีนเป็นสำคัญ สองส่วนนี้คาดว่าจะกินส่วนแบ่งถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของตลาดรถ อี วี ทั่วโลก ยอดขายของรถ อี วี ในจีนนะครับ คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกกว่า เก้า เท่า อยู่ที่มากกว่า เก้า ล้านคันภายใน สิบห้า ปีข้างหน้า เนื่องจากตอนนี้จีนก็ได้เปรียบพอสมควรและทำรถยนต์ไฟฟ้าออกมาในราคาที่ไม่แพงเข้าถึงตลาดแมสได้ครับ ขณะที่ยอดรถขายรถ อี วี ในยุโรปคาดว่าจะมีมากกว่า แปดล้านห้าแสนคัน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หรือว่าเพิ่มขึ้น สิบ เท่านับจากปีฐานคือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ การตั้งเป้าหมายการขายรถ อี วี ของผู้ผลิตรายใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Volvo Jaguar Land Rover ก็ถือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนตลาดและน่าจะทำให้เห็นบทบาทของรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนับจากนี้นะครับ
ค่ะนี่คือภาพที่เราทำให้เห็นมากยิ่งขึ้นนะคะแต่เราก็ต้องคอยตามค่ะข้อมูลข่าวสารใหม่ๆอยู่เสมอนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูตลาดหุ้นสหรัฐกันหน่อยค่ะ
หุ้นกลุ่ม Defensive ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ Healthcare และสินค้าอุปโภคบริโภคในสหรัฐ ดูจะได้รับความสนใจจากนักลงทุนมากขึ้น และให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างโดดเด่น อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ตลาดเคลื่อนไหวไปในทิศทางนี้ ติดตามได้ในรายการเศรษฐกิจ Insight จันนี้ทาง TNN ช่อง สิบหก สินเชื่อดิจิทัล ปลดล็อกเงินกู้ยุคใหม่เพื่อคนตัวเล็ก เปิดตัวเพียง สี่ เดือน รายย่อยเข้าถึงสินเชื่อแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ราย หรือเพิ่มขึ้นกว่า เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Non-Bank Shopee True Money Grab ลงสนามแข่งเดือด ติดตามได้ในรายการย่อโลกเศรษฐกิจวันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายนนี้ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง TNN ช่อง สิบหก หุ้นไทยเด้งรับข่าวสบคชุดใหญ่ คงพื้นที่สีแดงพร้อมด้วยมาตรการคุมโควิดเข้ม ค่าตลาดคลายกังวลจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เร่งตัว ขณะที่โบรกประเมินภาพ fund flow ระยะสั้นยังถูกจำกัด เหตุรอสัญญาณ คิว อี ที่ชัดเจนจากเฟด ความไม่แน่นอนเหล่านี้ตลาดหุ้นไทยต้นสัปดาห์จะตอบรับอย่างไร คุยสดกับนักวิเคราะห์จากหลักทรัพย์ ไอ วี Global ติดตามได้ในรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินจันนี้ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง TNN ช่อง สิบหก หุ้นไทยเด้งรับข่าวสบคชุดใหญ่ คงพื้นที่สีแดงพร้อมด้วยมาตรการคุมโควิดเข้ม ค่าตลาดคลายกังวลจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เร่งตัว ขณะที่โบรกประเมินภาพ fund flow ระยะสั้นยังถูกจำกัด เหตุรอสัญญาณ คิว อี ที่ชัดเจนจากเฟด ความไม่แน่นอนเหล่านี้ตลาดหุ้นไทยต้นสัปดาห์จะตอบรับอย่างไร คุยสดกับนักวิเคราะห์จากหลักทรัพย์ ไอ วี Global ติดตามได้ในรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินจันนี้ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง TNN ช่อง สิบหก หุ้นไทยเด้งรับข่าวสบคชุดใหญ่ คงพื้นที่สี
สนับสนุนโดย แอล เอช Bank Flexi Invest Link ประกันชีวิตควบการลงทุนตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ สนใจโทร หนึ่งสามสองเจ็ด
คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาคุยเรื่องตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกากันนะครับณตอนนี้ช่วงเช้าวันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาตลาดหลักไม่ว่าจะเป็นทั้งดาวโจนส์ NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ตอนนี้ก็ติดลบไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณด้วยกัน แต่ช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานี้นะครับยังมีปัจจัยที่หนุนหุ้นกลุ่มเชิงรับไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคกลุ่มธุรกิจเพื่อสุขภาพหุ้นกลุ่มนี้น่าลงทุนอย่างไรเดี๋ยวตอนนี้เราไปฟังคำแนะนำนะครับจากทาง แอล เอช Bank และที่สำคัญคุณทวีรัตน์ก็จะวิเคราะห์ให้ฟังก่อนสำหรับหุ้นกลุ่มนี้นะครับ
กลับมาติดตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าปลายเดือนนี้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยายนเราก็จับตาดูนะคะการประชุมของเฟดค่ะธนาคารกลางสหรัฐว่าจะมีทิศทางมุมมองอย่างไรกันมากขึ้นแต่ทีนี้ค่ะเราดูกันหน่อยนะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าตลาดเนี่ยปรับเข้าสู่โหมดเชิงรับมากขึ้นนะคะ defensive หุ้นเชิงรับก็เป็นหุ้นที่เรียกว่าหุ้นทนทานค่ะเวลาตลาดเขาเหวี่ยงมากในกลุ่มนี้ก็จะไม่ค่อยเหวี่ยงตามเขานะคะพูดง่ายว่าค่อนข้างจะมั่นคงแต่ถ้าใครคาดหวังโอ้โหหวือหวาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่กลุ่มนี้นะคะอาจจะเป็นกลุ่มอื่นนะคะกลุ่มเติบโตก็อาจจะเป็นไปได้พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะสำหรับตอนนี้ที่เราต้องการดูทิศทางนโยบายทางด้านการเงินของเฟดเราก็ต้องดูความผันผวนของตลาดนะคะช่วงที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างผันผวนเลยทีเดียวตัวเลขของสหรัฐนะคะดูเหมือนว่าจะมีการเติบโตอย่างชะลอตัวลงในเดือนสิงหาคมต่อเนื่องจากกรกฎาคมดูกันหน่อยค่ะ สีเทาๆตรงนี้คือกรกฎาคมนะคะสิงหาคมคือสีน้ำเงินตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นค่ะว่าดัชนี พี เอ็ม ไอ ที่ไปวัดในภาคของการผลิตและบริการปรับตัวย่อลงในเดือนสิงหาคมค่ะภาคการผลิตลดลงจาก หกสิบสามจุดสี่ ไปเหลือ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ในภาคของการบริการจาก ห้าสิบเก้าจุดเก้า ไปเหลือ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ชะลอตัวลงนะคะ ขณะที่ non-farm non-farm payroll ก็คืออัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนที่แล้วกรกฎาคมอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่น มาสิงหาคมคาดการณ์ว่าจะเห็นสัก เจ็ดแสนห้าหมื่น ออกมาต่ำกว่าคาดค่อนข้างที่จะเยอะออกมา สองแสนสามหมื่น นะคะ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ตำแหน่งเท่านั้นเองถือว่าผิดคาดไปเยอะเหมือนกันนะคะแต่ตัวเลขการว่างงานค่อนข้างดีขึ้นค่ะจาก ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ว่างงานลดลงนะคะเหลือ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวเลขของอเมริกาในเดือนสิงหาคมออกมาค่อนข้างจะชี้ชัดว่ามันชะลอตัวลงบ้างนะคะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะกราฟิกนี้ก็จะทำให้เห็นว่าแล้วค่าเงินดอลลาร์สหรัฐล่ะเป็นยังไง แข็งค่ามาตั้งแต่ประมาณระดับดัชนี Dollar Index นะคะที่ เก้าสิบ ยิ่งตัวเลขเยอะ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เนี่ยก็คือตัวเลขชี้ว่าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่สหรัฐไปเจอภาวะวิกฤตของเดลต้านะคะความผันผวนดอลลาร์ก็จะอ่อนลงแต่ถ้าว่ามีนโยบายทางการเงินที่เข้มข้นก็จะแข็งค่าขึ้นช่วงนี้ค่ะเราเข้าไต่มาตั้งแต่ เก้าสิบ นะคะจนถึงประมาณ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ช่วงนี้วันที่ประกาศประมาณ สาม กันยายนว่าตัว Non-Farm Payroll เนี่ยอัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาผิดคาดอย่างที่บอกไปกราฟิกที่แล้ว เจ็ดแสน กว่าอยากจะเห็นเห็นแค่ สองแสน กว่าดอลลาร์ก็ย่อลงมาแล้วก็เด้งขึ้นมาแข็งใหม่ในช่วงหลังนะคะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ กราฟิกถัดไปเนี่ยจะเป็นการสัมภาษณ์มุมมองของนักกลยุทธ์นะคะทางด้านรอยเตอร์เนี่ยไปสัมภาษณ์มุมมองของนักกลยุทธ์ หกสิบ คนช่วง สามสิบ สิงหาไปจนถึง สอง กันยายนว่าคุณคิดเห็นยังไงล่ะนะคะไปดูวงตรงนี้กันหน่อยค่ะสำหรับวงตรงนี้เป็นการถามว่านะคะตรงนี้ซ้ายมือของจอนะคะเขาถามว่าคุณคิดว่าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะมีทิศทางอย่างไรต่อไปในช่วง สาม เดือนข้างหน้าปรากฏว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สีฟ้าๆบอกว่าฉันน่าฉันว่าเขาน่าจะแข็งค่าขึ้นดอลลาร์น่าจะแข็งค่าขึ้นขณะที่สีส้มๆบอกว่าไม่น่าจะต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะคะอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มุมมองบอกว่าอ่อนค่าลงอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่า ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าแข็งค่าขึ้นกับไม่แตกต่างแต่จริงๆแล้วความผันผวนในตลาดยังคงมีอยู่อีกหลากหลายปัจจัยด้วยกันนะคะไปดูกันต่อค่ะแล้วที่ผ่านมาล่ะ ในภาพของคนที่ลงทุนเนี่ยในกลุ่มไหนนะคะที่ถือว่าค่อนข้างจะน่าสนใจอ่ะเปลี่ยนกราฟิกกันนะคะ ผลตอบแทนของกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆค่ะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีทั้งหลายๆสีนะคะ Utilities ก็เป็นกลุ่มผู้ให้บริการทางด้านสาธารณูปโภคนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยถือว่าให้ผลตอบแทนค่อนข้างที่จะดีกลุ่มหุ้นเติบโตโดดเด่นอย่างกลุ่มเทคโนโลยีก็ถือว่ากลับมาดีเหมือนกันนะคะผลตอบแทนเนี่ยสำหรับกลุ่ม Utility หรือสาธารณูปโภคเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่า แปดเปอร์เซ็นต์ กว่ากลุ่ม REIT หรือกองอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าดีนะคะอยู่สัก แปดเปอร์เซ็นต์ กว่า Healthcare ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะคะมีเทคโนโลยีตัวเดียวที่เป็นหุ้นกลุ่มเติบโตนอกนั้นเนี่ยจะเป็นกลุ่ม Defensive หรือกลุ่มแนวรับนะคะกลับมาเป็นที่ต้องการอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้ท่ามกลางตลาดที่หลายคนมองว่ามันค่อนข้างที่จะผันผวน Defensive ก็จะเป็นอะไรที่หลายคนเขาต้องการมากยิ่งขึ้นนะคะ Consumer Staple นะคะก็พวกอุปโภคบริโภคก็ถือว่าดีซึ่งแตกต่างจากกลุ่ม Financial กับ Industrial นะคะที่อยู่ค่อนข้างจะได้ผลตอบแทนน้อยหน่อยนะคะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องกับหุ้นคุณค่า value นะคะที่อะไปหาซื้อในราคาที่ถูกและคาดหวังว่ามันจะมีมูลค่าที่แท้จริงที่สูงกว่านั้นอะไปดูกันต่อค่ะ ในกราฟิกนี้เนี่ยนะคะเราไปดูความเสี่ยงที่ยังเกิดขึ้นอยู่ปริมาณหนี้สาธารณะของรัฐบาลสหรัฐค่อนข้างที่จะสูงเพดานหนี้เขา ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนมิถุนายนไปแตะ ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐลดลงมาหน่อยในกรกฎาคมเหลือ ยี่สิบแปดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเขากำลังเจรจากันอยู่ว่าจะปรับเพดานหนี้ของเขาเพิ่มขึ้นได้หรือเปล่าไม่งั้นเขาจะเผชิญกับเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้นะคะน่าจะคุยกันสักประมาณตุลาคมนะคะะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะกราฟิกถัดไปเราพาคุณผู้ชมไปดูหุ้นนะคะผลตอบแทนของหุ้นกลุ่ม Defensive คัดเลือกกันออกมามีหลายตัวเหลือเกินนะคะ American Tower นี่ก็เป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีนะพวกโครงสร้างพื้นฐานการสื่อสารไร้สายนะคะ Costco ก็เป็นห้างค้าปลีก Pfizer กลุ่มยาแต่ว่าคุณผู้ชมจะดูค่ะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหุ้นของกลุ่ม Defensive จะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะไฟเซอร์เรารู้จักกันดีอยู่แล้วกลุ่มของยานะคะ American Tower Costco ก็จะมีทางด้านของ Walmart ที่อาจจะต่ำกว่าหน่อยนะคะแล้วก็ United Health ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและเรื่องประกันแต่ความเสี่ยงเกี่ยวกับตลาดสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีแค่ประเด็นหุ้นดอลลาร์สหรัฐนะคะตัวเลขค่าเงินเขาที่เหวี่ยงแล้วเนี่ยยังมีประเด็นเรื่องของโรคระบาดสายพันธุ์ใหม่ๆของโควิด สิบเก้า นะคะจีนเข้ามาควบคุมมาตรการในประเทศที่จะมีหุ้นหลายตัวของจีนที่ไปเทรดที่อเมริกาก็ได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันมุมมองเหล่านี้ค่ะเดี๋ยวเรามาถามนักวิเคราะห์กันหน่อยนะคะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างกับตลาดหุ้นอเมริกาค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็ต่อสายพูดคุยกับคุณเพิ่มศักดิ์จักรมงคลชัยครับผู้อำนวยการสำนักที่ปรึกษาทางการเงินจาก แอล เอช Bank อยู่ในสายกับเรา สวัสดีครับคุณเพิ่มศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับคุณเพิ่มศักดิ์ครับมองให้เห็นภาพของตลาดการเงินทั่วโลกในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนครับมีอะไรที่เป็นประเด็นที่น่าจับตาบ้างครับ
ครับผมครับก็เดี๋ยวมาเริ่มมาที่ตลาดฝั่งยุโรปกันก่อนเลยนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเผยถึงตัวเลขยอดค้าปลีกของสหราชอาณาจักรนะครับประจำเดือนสิงหาคมปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยออกมาขยายตัวเพียง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับลดลงจากเดือนก่อนค่อนข้างมากเนี่ย ที่ขยายตัวถึงกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงให้เห็นถึงการชะลอตัวของยอดค้าปลีกนะครับปัจจัยหลักเนี่ยที่ทำให้ตัวเลขยอดค้าปลีกเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงนะครับมาจากราคาของสินค้าที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นรวมถึงภาวะขาดแคลนแรงงานนะครับส่งผลให้ราคาสินค้าเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีการประชุม อี ซี บี เมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมาโดยทาง อี ซี บี เนี่ยประกาศคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนดอกเบี้ยที่ทางธนาคารพาณิชย์ฝากไว้กับทาง อี ซี บี เนี่ยอยู่ที่ระดับเดิมเช่นกันที่ติดลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะเริ่มลดวงเงินต่อเดือนในไตรมาสสี่นะครับสำหรับโครงการซื้อพันธบัตรฉุกเฉินเพื่อช่วยลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับหรือโครงการที่เราเรียกว่า เป๊ป นะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดหมื่น ล้านยูโรต่อเดือนส่วนเพดานของวงเงินโครงการ เป๊ป เนี่ยยังอยู่ที่เท่าเดิมนะฮะที่ หนึ่งจุดแปดห้า ล้าน ล้านล้านยูโรนะครับสุดท้ายนะครับมาที่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันเริ่มมีการปรับฐานแล้วนะฮะหลังทาง Goldman Sachs เนี่ยสถาบันการเงินชื่อดังเนี่ยได้ออกมาปรับลดเป้าหมายการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลงนะฮะจากเดิมที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปรับลดลงมาที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และได้ปรับเป้า การเติบโตในไตรมาสสี่จาก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวลดลงถึง ห้า วันติดต่อกันนะครับส่งผลให้สัปดาห์ที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนติดลบ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยลบไป หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ หนึ่งร้อย เนี่ยลบไป หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะนั่นคือภาพที่เราเห็นกันทั่วโลกนะคะแต่ทีนี้ถ้าเรามาเจาะที่ตลาดหุ้นอเมริกาจะเห็นว่าเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นกลุ่ม Defensive เนี่ยนะคะกลุ่มแนวรับเนี่ยได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจปัจจัยอะไรคะที่ทำให้ทิศทางตลาดเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับผมก็ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นส่วนใหญ่ก็จริงแต่ถ้ามองลงไปในรายกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับจะพบว่ากลุ่มไหนเนี่ยที่ให้ผลผลตอบแทนที่ค่อนข้างโดดเด่นในช่วงที่ผ่านมาจะพบว่ากลุ่มอุตสาหกรรมเชิงรับนะครับอย่างกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เฮลท์แคร์และก็สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับส่วนกลุ่มวัฏจักรเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ติดลบนะครับปัจจัยหลักที่ทำให้เป็นแบบนี้เนี่ยมันมาจากปัจจัยที่หนึ่งนะครับเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยได้ผ่านจุดพีคของการฟื้นตัวไปแล้วนะฮะสังเกตได้จากตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญอย่างเช่นพวกตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตและก็ภาคบริการถึงแม้ตัวเลขมันจะยังขยายตัวได้ดีแต่ก็เป็นการขยายตัวที่ชะลอตัวลงนะครับส่งผลให้บอนด์ยิลด์สิบปีของสหรัฐเนี่ยถึงแม้ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยจะมีทิศทางในการปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่เมื่อเทียบกับช่วงต้นไตรมาสสองที่อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดห้าถึงหนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ส่งผลบวกต่อหุ้นในกลุ่มเชิงรับ ปัจจัยที่สองนะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและนับตั้งแต่เข้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับมีดรอดาวที่ต่ำมากเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและถ้านับตั้งแต่จุดต่ำสุดของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพัน ยี่สิบ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง เท่าตัวแล้ว ส่งผลให้นักลงทุนนะปรับโหมดเป็นเชิงรับมากขึ้นนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการ จากการปรับฐานแรงนะฮะ ปัจจัยที่สามเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่าในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้นะครับ จนถึงเดือนตุลาคม ตลาดการเงินโลกเนี่ยจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เราจะต้องติดตามกันหลายเหตุการณ์เลยนะครับ อย่างเช่นการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้นะฮะ ที่น่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการลดทอนการอัดฉีดสภาพคล่อง การเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีของประเทศเยอรมนีนะฮะ ประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มยูโรโซนในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สุดท้ายนะครับ การโหวตของสภาคองเกรส เกี่ยวกับงบกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมูลค่า สามจุดห้า ล้านล้านเหรียญ ที่มี deadline ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ซึ่งจะส่งผลไปที่การโหวตเพื่อขยายเพดานหนี้ของรัฐบาลสหรัฐด้วย ด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับ มันจะส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยปรับโหมดเป็นเชิงรับมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ครับคุณเพิ่มศักดิ์ครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องกลยุทธ์การลงทุนเชิงรับนะครับที่มีแนวโน้มจะเป็นแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนอกจากอุตสาหกรรมที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจเพื่อสุขภาพกับอุปโภคบริโภคแล้วมีกองทุนไหนที่เข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรมใดที่น่าจะตรงกับแนวคิดนี้บ้างครับ
ครับผมสำหรับการลงทุนในแบบเชิงรับนะครับ อันที่จริงเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมอย่างอสังหาริมทรัพย์ เฮลท์แคร์ และก็กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคเพียงอย่างเดียวนะครับ หุ้นที่มีคุณภาพสูงก็จัดว่าเป็นการลงทุนในการแบบเชิงรับเช่นกัน คำว่าหุ้นคุณภาพสูงเนี่ยมันก็หมายถึงบริษัทที่เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมย่อยต่างๆนะฮะที่มีความได้เปรียบเชิงแข่งขันทำกำไรได้สูง มีกระแสเงินสดในปริมาณมาก แล้วก็มีตราสินค้าที่แข็งแกร่งนะครับอย่างพวกหุ้น Apple Microsoft เนี่ยที่จัดเป็นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี หรือว่าหุ้น แอล วี เอ็ม เอช นะฮะของฝรั่งเศสที่เป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องแต่งกายชื่อดังอย่างหลุยส์วิกตองเนี่ยก็จัดอยู่ในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับหุ้นเหล่านี้เนี่ยจัดเป็นหุ้นคุณภาพสูงทั้งหมด แล้วก็เป็นการลงทุนที่ออกแนว defensive ระดับหนึ่งเช่นกัน โดยเราสามารถเรียกหุ้นเหล่านี้ว่า defensive technology และก็ defensive consumer discretionary ได้นะฮะโดยหุ้นเหล่านี้เนี่ยก็จะมีความผันผวนที่มากกว่ากลุ่มที่เป็น defensive แท้ๆอยู่ระดับหนึ่งแต่สิ่งที่ได้มาด้วยเนี่ยก็คือการเติบโตที่ดีกว่านะครับสำหรับกองทุนที่เข้าข่ายว่าเป็นกองทุนที่มีกลุ่มอุตสาหกรรมเชิงรับเป็นส่วนใหญ่ และมีหุ้นเทคโนโลยีและสินค้าฟุ่มเฟือยขนาดใหญ่ด้วยเนี่ยแบบแรกนะครับจะเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในบริษัทที่มีตราสินค้าระดับโลก โดยจะเน้นไปที่กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นส่วนใหญ่นะฮะเนื่องจากมีความต้องการที่สม่ำเสมอ แบบที่สองนะครับจะเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นที่มีความผันผวนต่ำหรือว่า low volatility โดยกองทุนประเภทนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและสินค้าฟุ่มเฟือยขนาดใหญ่ ซึ่งอาจจะมีความผันผวนมากกว่าแบบแรกสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยก็มีการเติบโตที่ดีกว่าเช่นกันครับ
ได้ครับช่วงนี้ขอบคุณคุณเพิ่มศักดิ์นะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับคุณเพิ่มศักดิ์จากมงคลชัยจาก แอล เอช Bank นะครับก็ให้ข้อมูลว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาณตอนนี้อาจจะไม่ได้เติบโตอย่างร้อนแรงอย่างที่คาดนะครับตอนนี้ประเมินกันว่าอาจจะโตไม่ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปตอนนี้หุ้นหุ้นกลุ่มเชิงรับที่มีธุรกิจขนาดใหญ่รวมไปถึงมีแนวโน้มในการเติบโตสม่ำเสมอก็กลายเป็นสิ่งที่น่าจับตามากยิ่งขึ้นครับคุณชวิรัตน์ครับ
ค่ะหุ้นก็มีความผันผวนนะคะ กลุ่มนี้ก็น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของ แอล เอช Bank ได้พัฒนาแอปพลิเคชัน แอล เอช Bank M Choice ขึ้นมานะคะ ให้เราสามารถซื้อขายค่ะสลับสับเปลี่ยนกองทุนรวมนะคะได้จาก สิบสอง บลจชั้นนำเพียงแค่ทำธุรกรรมง่ายๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังเพิ่มช่องทางในการอัปเดตเทรนด์เทรนด์การลงทุนสุด Exclusive ค่ะที่ Facebook Group นะคะกับจับเทรนด์ลงทุน by แอล เอช Bank Advisory ค่ะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปปรึกษาพูดคุยรับข่าวสารจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนได้นะคะ เพียงแค่พิมพ์คำว่าจับเทรนด์ลงทุน by แอล เอช Bank Advisory แล้วกดเข้ากลุ่มค่ะ
และเราจะกลับมาพบกับคำแนะนำจาก แอล เอช Bank แบบนี้ทุกวันจันทร์ที่รายการเศรษฐกิจ Insight นะครับพักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจกันต่อครับ
สินเชื่อดิจิทัลปลดล็อกเงินกู้ยุคใหม่เพื่อคนตัวเล็ก เปิดตัวเพียง สี่ เดือน รายย่อยเข้าถึงสินเชื่อแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ราย หรือเพิ่มขึ้นกว่า เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นอนแบงก์ Shopee TrueMoney Grab ลงสนามแข่งเดือด ติดตามได้ในรายการย่อโลกเศรษฐกิจวันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายนนี้ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง TNN ช่อง สิบหก หุ้นไทยเด้งรับข่าวสบคชุดใหญ่ คงพื้นที่สีแดงพร้อมด้วยมาตรการคุมโควิดเข้ม ค่าตลาดคลายกังวลจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เร่งตัว ขณะที่โบรกประเมินภาพฟันโฟลระยะสั้นยังถูกจำกัด เหตุรอสัญญาณ คิว อี ที่ชัดเจนจากเฟด ความไม่แน่นอนเหล่านี้ตลาดหุ้นไทยต้นสัปดาห์จะตอบรับอย่างไร คุยสดกับนักวิเคราะห์จากหลักทรัพย์ ไอ วี Global ติดตามได้ในรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินจันนี้ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง TNN ช่อง สิบหก
มาแรงและเข้ายุค ซอสกัญชง สินค้า Made in Thailand ส่งไปตีตลาดยุโรป ฝรั่งชิมแล้ว ร้องว้าว อย่างนี้ก็มีด้วย ติดตามได้ในรายการการตลาดเงินล้าน จันทร์ที่ สิบสาม กันยายน สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง TNN ช่อง สิบหก
สินเชื่อดิ
เทคโนโลยีและความสามารถของสตาร์ทอัพคือสิ่งสำคัญนะครับที่จะเข้าไปช่วยเติมประสิทธิภาพในการผลิตของภาคธุรกิจในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี ได้ เรื่องนี้ทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า เอ็น ไอ เอ ครับบอกว่าจับมือกับทางสตาร์ทอัพ สิบ รายด้วยกันนะตอนนี้เพื่อที่จะเข้าไปร่วมไม้ร่วมมือกับผู้ประกอบการใน อี อี ซี นำเทคโนโลยีเข้าไปช่วยยกระดับขณะเดียวกันก็ไปเรียนรู้งานจริงนะครับโปรแกรมนี้ชื่อว่า Global Startup Hub อี อี ซี เน้นไปที่ สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายตามนโยบายภาครัฐครับ สตาร์ทอัพก็จะได้ทำความเข้าใจกับความต้องการอุตสาหกรรมว่าเขาคิดอย่างไร ขณะที่เทคโนโลยีที่มีก็จะไปช่วยต่อยอดในภาคอุตสาหกรรมได้ด้วย เชื่อว่าการร่วมไม้ร่วมมือครั้งนี้จะเห็นโอกาสในการขยายตลาดใหม่ โอกาสในการสร้างความร่วมมือกับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ รวมถึงโอกาสในการปรับเปลี่ยนแนวแก้ไขแนวทางในการแก้ไขปัญหา ให้ตอบโจทย์การใช้งานพัฒนาธุรกิจ พัฒนาตลาด และยกระดับห่วงโซ่อุปทานในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต เพื่อที่จะตอบโจทย์ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ต่อไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างคนตัวใหญ่อย่างกลุ่มอุตสาหกรรม และคนตัวเล็กๆที่มีความสามารถอย่างสตาร์ทอัพในพื้นที่ อี อี ซี ครับ
ค่ะก็เป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะช่วยกันผลักดันเศรษฐกิจไทยค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือทั้งหมดนะคะของเศรษฐกิจ Insight ที่มีมาฝากกันนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลุ่มทรูพร้อมอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่คนไทยและประเทศไทย ร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ไปด้วยกัน